พี่หนุ่มสุรินทร์ หลงรักอยู่พินบ้านดอน ใช่พี่จะมาหลอกหลอน สาวบ้านดอนสุราษฎร์ธานี เนียนเปาะมันปรึ แม่ดอกบัวที่อยู่ในสา จะบานคอยพระ คอยพระ พระ โอ้นี่สี่ทุ่มแล้วพระหลับแล้ว หลับแล้วหลับ
ไม่กวาดบ้าน
เพลงนี้ขอมอบแด่คุณชื่อเจี๊ยบ
ไปเห่าที่อื่นไป ทำความสะอาดไป เอากระเป๋า สายลับไปเก็บ
กระเป๋าอะไรอาจารย์
ไม่เล่น จะเล่นทิ้งๆของความ
กระเป๋าสายลับ
ไม่เล่นไงแค่เล่นแค่นี้
มันกระเป๋าอะไรอะ
ก็บอกแล้วไงไม่เล่นเล่นเท่านี้ เอาเอากระเป๋าสายลับไปเก็บ
จะมาเล่นเท่านี้น้องๆทางบ้านเด็กๆทางบ้านคนดูทางบ้านเขารออยู่เนี่ย
มันเป็นมุกสปช
สร้างเสริมประสบการณ์ชีวิต
ใช่
ก็เอาสักหน่อยนึงพะโถไหนๆฮาเมื่อกี้เด็กๆฮาแล้ว
ไปเล่นแล้วเกิดมันไม่หามันอาย เข้าใจเปล่าคือทิ้งให้เป็นปริศนาไปเลยตกลงเล่นไหมเนี่ยกระเป๋าสายลับเนี่ย
อ้าวแล้วอาจารย์เล่นมา ผมรออาจารย์อยู่เนี่ย
เอาปะล่ะ
อาจารย์มั่นใจปะล่ะ
แต่มาขนาดนี้แล้วมันก็ต้องเล่นกันละ
โอ้ต้องเล่นแล้วมั้งอาจารย์หนังหนึ่งอาจารย์ก็ได้ตังค์นี่
เฮ้ยอย่าไปพูดถึงเขา
ไม่กับมัมโดนกับโดน
ใช่
โอ้ไม่ถึงสามวัน เกือบห้าสิบล้านแล้ว
ใช่พอทรานส์ฟอร์เมอร์ปั๊บหยุดเลย
ก็ผมบอกอาจารย์แล้วหนังเรื่องนี้ให้เอาหุ่นยนต์สักสองสามตัวไปใส่
เอามายิงแสงเลเซอร์ให้ดูเหรอ
หนัง
ดูหนวกหูเนี่ยก้องแกงก้องแกงปอกแป๊กปอกแป๊กปอกแป๊ก
แหมที่ก้องแกงก้องแกงปอกแป๊กปอกแป๊กนี่บ้านก็เปิดบอลไฮโลไม่ไม่เสียงดังไงล่ะ
อะไรอ่ะ
ลืมลืมไปอาจารย์ นี่อาจารย์ผมไม่อยากเป็นนักร้องนะ
กระเป๋าสายลับป่ะ
เอา อาจารย์อีกทีหนึ่ง แล้วแล้วแต่อาจารย์นะ
อ่า
ผมก็ไม่รู้ด้วยล่ะ
เอากระเป๋าสายลับไปเก็บ
เอ๊ะ กระเป๋าอะไรครับอาจารย์
กระเป๋าเจมส์บอนด์นั่นไงตัวเล็กไม่อยากเล่นไง เอาเอกพันธ์ไปเก็บ
อาจารย์จะ
จึงไม่อยากเล่น วันนี้มันเป็นอะไรวะ ลืมไหว้พระไหว้อะไรหรือเปล่าวะ
ไม่เกี่ยวกับอาจารย์
มันน่าจะได้นะ เอาเอกพันธ์ไปเก็บเนี่ยมันน่าจะได้เนี่ยลองตั้งเสียง A minor ดิ
เอ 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 เอกราชผมก็ได้นะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องนั่งนั่งนั่งแล้ว
เอาแบบเพราะๆเลยนะ
เอาแบบนี้แบบนี้
คนรักจากลาตอนชะตาของพี่ตกต่ำกลับบ้านตอนค่ำเห็นเพียงห้องเปล่าใจหายนี่ กระดาษแผ่นน้อย
คนรักจากลาตอนชะตาของพี่ตกต่ำกลับบ้านตอนค่ำเห็นเพียงห้องเปล่าใจหาย
โอเคป่ะ
กระดาษแผ่นน้อยมันต้อง
กระดาษแผ่นน้อย
โอ้ เพลงอื่นสิ
รักมาปี
เดี๋ยว
อืมอืมอืม
เอ minor สิ
เอไมเนอร์
ติงแตงติงแตงแตงแตงติงแตงติงแตงแตงแตงติงแตงติงแตงแตง
อ่ะใช่เลย ติงแตงติงติงแตงติงแตง
ติงแตงติงแตง ติงแตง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  แตงแตงแตง
เฮ้ยไม่ไปเอาน้ำมาให้แขกกินเลยเฮ้ย
ใช่ใครอ่ะ
เรียกใครเนี่ย
เอ้า เรียกเนี่ย เออ ไอ้
ไม่ไม่รู้นะ
เฮ้ยนี่
คือคือก็เรียนลูกศิษย์อย่างนี้แบบนี้แล้ว ช้างก็ก็แล้วแต่
ตอนนี้ถ้าไม่ใช่เพื่อนอาจารย์นะผมบอก บอกตรงไม่ถูกกับตาแค่นั้นเอง มองอะไร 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 บ้านอาจารย์เนี่ย
เออไอ้พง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 น้องรัก
นี่เพื่อนอาจารย์นะไม่ใช่เพื่อนอาจารย์ไม่ได้ออกที่นี่นะออกก่อน
พ่อเพื่อน
เออ อยู่วง
เฮ้ย
วงสอนคีรีจำได้ป่ะ
อ๋อพ่อเคยเล่าให้ฟัง
เออ
ที่เอกลุยจานปอตัมเป็ดอ่ะ
ลูกไอ้จันลูกไอ้จัน นี่ขนาดเพื่อนพ่อทิพเลย
เดี๋ยว ชื่ออะไรนะ
ไอ้พงไง
ผมต่อยพ่อนี่หว่า ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ
เมา
ใช่ป่ะ
ตอนนั้นเมามันไม่
ผมบอกพ่อมาต่อยพ่อป่ะ
ตอนนั้นเมาเข้าใจผิดเคลียร์กันแล้วเคลียร์กัน
เมาเมา
อ๋อ
แล้วขอโทษกันแล้ว
โอ้นี่นี่พ่อพูดใส่นึกแล้วเชียว
ผมว่าผมกลับตัวมั้ง
เฮ้ย ไหนก็มาแล้วให้มันจบๆไปลองดาวมันดอนเขาฟังดิ
กลุ่มใจจริงๆรักผู้หญิงหญิงก็ไม่สน เรามันคนละจน แม่น่าละมนจริงไหมละมอง
ลองสอนเพชรให้น้องเขาฟังสอนเพชร
ตุ้มแตงบุญตา สุดาวันดี วันอาชวีอาลีสาลาย
เอ็งลองร้องเพลงไวแล้วก็เต้นให้เขาดูด้วยสิเพลงชายเมืองสิงห์เพลงเร็วๆนะ
นั่นอะไรนั่นอะไรนั่นอะไร นั่นอะไรนั่นอะไรนั่นอะไร จดหมายใครใครส่งมาถึงเธอ แต่พอเล่มเห็นฉันเป็นคนเธอรักเธอหลงเธอจงไม่เจียมเนียมอายอ่านจดหมายใจหาย
เฮ้ย เฮ้ย เออนี่มันมีท่าเต้นใหม่ๆด้วยเฮ้ยนี่
นี่ครับพี่